สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถกระบะ Isuzu อีกสักหนึ่งคันนะคะ ในราคาคุณภาพค่ะ กับรถ Isuzu d-max cab 2.5 SLX ปี 2005 ค่ะ รถขับไปแล้วกว่า 235,000 กิโลเมตร รถขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ ไอเทคดีเซลซุปเปอร์คอมมอนเรล 2500 cc turbo ค่ะ ตัวนี้นะคะเร็วแรงและประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี เดินทางไกลหรือบรรทุกหนักก็สบายไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอนค่ะ รถขับขี่ดีมากนะคะ รถสีน้ำเงินสีประมาณ 85% ได้ค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานค่ะ รถมีตำหนิตรงท้ายกระบะนะคะ มีตำหนิตรงมุมบนขวา และมุมซ้ายล่างมีบุบนิดหน่อยนะคะ ตรงท้ายกระบะ แต่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะคะ กระจังหน้าทรงสวยพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ กระจกมองข้างแต่งไฟ LED สวยๆ หน้าหลังบางเดิมน็อตแน่นๆ ไม่มีขยับค่ะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักหรือจมน้ำค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ ขับเคลื่อนดียึดเกาะถนนดีมากค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อย ล้อแม็กทองสวยๆค่ะ ยางดีใช้งานได้อีกยาวค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคัน ภาษีปี 65 นะคะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง เบาะผ้าคู่หน้า เบาะหลังเป็นเบาะหนังค่ะ สภาพไม่มีขาดนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานค่ะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ รถมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แอร์แบ็ก เบรก ABS แอร์หนาวๆ เพลงเพราะๆค่ะ เอกสารเล่มพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาเพียง 165,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับกันนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่ปู่เจ้าสมิงพรายสมุทรปราการค่ะ แอดมินจะใส่เบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมและอยากสอบถามอะไรนะคะ สามารถโทรติดต่อพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ